รัตนโกสินทร์ วิจิตราล้ำหน้างานศิลป์ รัตนโกสินทร์เริ่มต้นตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานี ตั้งแต่พุทธศักราช 2325 มาจนถึงสมัยปัจจุบัน จำแนกรูปแบบทางศิลปกรรม อาจจำแนกได้เป็น 3 ยุคใหญ่ ๆ ได้แก่ 1. ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึง 3 2. ยุครัตนโกสินทร์ตอนกลาง ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ถึง 6 3. ยุครัตนโกสินทร์ในสังคมประชาธิปไตย ตั้งแต่รัชกาลที่ 7 ถึงปัจจุบัน ประติมากรรม 1. รัตนโกสินทร์ตอนต้น พระพุทธรูปที่สร้างครั้งในรัชกาลที่ 2 และ 3 ก็เป็นเช่นเดียวกัน คือมุ่งเน้นความสวยงามทางลวดลายและเครื่องประดับมากกว่าสีพระพักตร์ของพระพุทธรูป 2. รัตนโกสินทร์ตอนกลาง ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ทรงคิดแบบอย่างพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่ แก้ไขพุทธลักษณะให้คล้ายมนุษย์สามัญชนยิ่งขึ้น คือไม่มีพระเกศมาลาหรือเมาลี และมีจีวรเป็นริ้วคล้ายผ้าจริง พระวรกายคล้ายมนุษย์ปกติ ประทับนั่งท่าขัดสมาธิ เพชรปางสมาธิ 3. สมัยสังคมประชาธิปไตย นับตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา มีการแก้ไขลักษณะของพระพุทธรูปให้เหมือนสามัญชนยิ่งขึ้น แต่ยังคงรักษาพระพุทธลักษณะที่สำคัญบางประการไว้ จิตรกรรม 1. รัตนโกสินทร์ตอนต้น ภาพเขียนในสมัยนี้ล้วนใช้สีและปิดทองลงบนภาพจริงทั้งสิ้น และจิตรกรรมที่มีอิทธิพลของศิลปะจีนเข้ามาปนอยู่ เพราะมีการค้าขายอย่างมากกับประเทศจีน 2. รัตนโกสินทร์ตอนกลาง มีการติดต่อกับต่างประเทศทางตะวันตกมากขึ้น ช่างเขียนที่สำคัญในรัชกาลที่ 4 ก็คือหัวอินโขง 3. ในปัจจุบัน จิตรกรรมมีความหลากหลายมากทั้งแนวคิดและรูปแบบ เช่น หนังสือพระมหาชนก จิตรกรรมฝาผนังวัดตรีทศเทพ สถาปัตยกรรม 1. รัตนโกสินทร์ตอนต้น นิยมสร้างพระปรางค์กับพระเจดีย์ไม้ 12 เป็นหลัก ในรัชกาลที่ 1 2. รัตนโกสินทร์ตอนกลาง รัชกาลที่ 4 นิยมสร้างพระสถูปทรงลังกา และยังทรงนิยมจำลองแบบเจดีย์สมัยอยุธยามาสร้างด้วย 3. รัตนโกสินทร์ตอนปลาย นิยมก่อสร้างอาคารด้วยอิฐ เป็นแบบไทยบ้าง แบบจีนบ้าง และตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ลงมาจึงนิยมสร้างเลียนแบบฝรั่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ทรงใฝ่พระทัยในศิลปวัฒนธรรมอย่างมาก ทั้งทางด้านวิจิตรศิลป์และวรรณคดี พระองค์ได้รับการยกย่องว่า เป็นกษัตริย์ผู้เป็นอัครศิลปิน ทรงสร้างและบูรณะวัดวาอารามจำนวนมาก โปรดเกล้าให้บูรณะวัดสลักใกล้พระราชวังเดิมฝั่งธนบุรี และพระราชทานนามว่า วัดอรุณราชวรารามมหาวิหาร ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของศิลปะรัตนโกสินทร์